ดวงตาที่ด้านหลังศีรษะ ก็สามารถบรรลุได้ด้วยนั่นเอง ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในหัวของคุณ สถานที่ที่คุณมักจะไม่สามารถมองเห็นได้ คุณสามารถใช้มัน หลายปีผ่านไปแล้ว ฉันเพิ่งพบว่ามีไฟหลังหู
ฉันอยากจะมองด้านหลังศีรษะด้วยตาของตัวเอง มันสามารถทำได้โดยใช้มัน กระจกสี่ด้านพับได้ ใช้มันเพื่อดูด้านหลังศีรษะของคุณ สิ่งประดิษฐ์นี้ฉลาดมาก นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับการสังเกตการบำรุงรักษาในพื้นที่แคบอีกด้วย พกพาสะดวก
อยากเห็นสถานที่ที่มองไม่เห็นไหม คุณแค่ใช้มัน กระจกมองข้างพับได้ สามารถกางออกได้ด้วยการดึงเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะตัดผมหรือแต่งหน้า คุณยังสามารถใช้เป็นยาบนหลังของคุณได้ การปรับหลายมุม อยากดูที่ไหน นอกจากนี้ยังสามารถเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่ขนาดเล็ก เพื่อการซ่อมแซมได้อีกด้วย คุณสามารถใช้มันได้หากคุณหยิบของบางอย่างขึ้นมา กระจกสี่ทิศทางนี้ ไม่เพียงแต่สามารถพับและยืดออกได้ และการปรับหลายมุม กระจกความละเอียดสูงช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนมาก กระทัดรัดและพกพาเมื่อจัดเก็บ สะดวกในการพกพาเมื่อออกไปข้างนอก ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนราคาออนไลน์เป็นราคาต้นทุนต่ำสุดแล้ว ฉันต้องการให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีราคาไม่แพงสำหรับเพื่อนทุกคน บางคนไม่เชื่อเรา มันไม่สำคัญหรอก หากคุณไม่พอใจคุณสามารถทดลองใช้ฟรีได้ สิบห้า วัน ภายใน สิบห้า วัน เราจะคืนเงินให้คุณเต็มจำนวน ให้คุณซื้อด้วยความมั่นใจ และใช้งานอย่างสบายใจ สั่งซื้อวันนี้ซื้อหนึ่งแถม หนึ่ง คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ